YummyHappyFarm มาทำอาหารง่ายๆ สไตล์บ้านสวนกันค่ะ วันนี้เราจะทำวาฟเฟิลกล้วยหอมกันนะคะ เพราะว่าลูกชายอยากกินค่ะ และเมื่อวานเนี่ยฝนได้ไปเดินตลาดนะคะ เห็นกล้วยหอมหวีสวยเชียวค่ะ ก็เลยจัดเลยสิคะรอไร เอาล่ะไม่พูดมากแล้วค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีกล้วยหอม1ลูก และก็ไข่ไก่1ฟอง วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ เนี่ย เริ่มจากการปอกกล้วยก่อนค่ะ แล้วก็บี้หยาบๆด้วยช้อนแบบนี้นะคะ ต่อด้วยการตอกไข่ใส่ชาม ตีไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงให้เข้ากันนะคะ เอากล้วยเทใส่ลงไปเลยค่ะ เติมนมสดลงไป 3 ช้อนโต๊ะ นมจะทำให้เนื้อขนมของเราเนี่ยนุ่มลิ้นยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเนยละลายนะคะ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ และถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้อีกนะคะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3 ถ้วย เหยาะกลิ่นวานิลาด้วยนะคะ จะทำให้ขนมมีความหอมน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ ผสมเสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้อีก 10 นาทีค่ะ เมื่อแป้งเซตตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็อบขนมได้เลยค่ะ ก่อนอบนะคะ ก็ทาเนยทั้งด้านบนและก็ด้านล่างด้วยค่ะ ขนมจะไม่ติดเตา แต่ถ้าใครไม่มีเตาอบแบบนี้ก็สามารถใช้กระทะเทฟลอนได้ค่ะ ใช้เวลาในการอบ 7-10 นาทีก็พอ เพราะว่านานกว่านี้อาจมีไหม้ได้นะคะ สุกแล้วก็จัดลงจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถทานกับน้ำผึ้ง นมข้นหวาน หรือว่าช็อกโกแลต แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ขนมวาฟเฟิลกล้วยหอมเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ เมนูนี้รับรองว่าเด็กๆชอบแน่นอน หน้าตาขนมก็ดูดีแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ ใครชอบก็ลองไปทำดูกันนะ อร่อยเวอร์ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ